ค่ะคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำการตีตารางทำช่องเพื่อฝึกสักคิ้วนะคะ ในตัวอย่างก็จะเป็นแบบแผ่นนี้เนาะใน1แผ่นเนี่ยเราจะสามารถ ตีกรอบได้นะคะตามสเกลดังนี้นะคะเดี๋ยวจะมา แชร์วิธีการตีสเกลให้ อันนี้เป็นหนังแผ่นใหม่นะคะ ก็คือก่อนที่เราจะตีตารางนะคะ แผ่นหนังจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบเปล่าๆแบบนี้นะคะ ก็อันนี้สามารถซื้อได้ตามสถาบันทั่วไปเลยนะคะ ก็ของที่ร้านอีฟนะจริงๆไม่ได้มีขายแต่ว่าจะมีไว้สำหรับแบ่งขายให้นักเรียนนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถทักไลน์แอดมาถามได้เนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเนาะ ใน1แผ่นนะคะ เราจะแบ่งช่องนะคะ ช่องนี้ค่ะก็คือทำคิ้ว1คู่ 2ฝั่งนี้ก็คือคิ้ว1คู่เนาะตรงนี้ก็จะเว้นช่องไว้ 1.5 เซนนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราตีตารางเราจะตีขอบตรงนี้ก่อนนะคะสองข้างนี้ก่อนเพื่อกำหนดขอบว่าเราจะทำไป ถึงประมาณไหนนะคะ หางคิ้วจะไปจดตรงไหน อย่างเช่นอันนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีขอบตรงนี้เช่นกันนะคะ บางอันที่ลอง freehand ก็อาจจะมีเกินขอบมาบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังมีตรงขอบหนังอันนี้ที่เรากำหนดทรงเอาไว้อยู่เนาะ ถ้ามองใกล้ๆนี่ก็จะเห็นเหมือนกันว่ามันมีเป็นตารางให้เราฝึกเนาะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะประมาณ 0.4 ถึง 0.5 นะคะ หรือว่าถ้าใช้ไม้บรรทัดใสๆแบบนี้มันก็เป็นขอบสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าวัดดูนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 มิลนะคะ อันนี้ 6 มิลเนาะ ประมาณ 5-6 มิลนะคะ ก็ประมาณนี้เลย 2 ข้างนะคะ เท่ากัน step ถัดมานะคะ ก็คือการวัดจากขอบตรงนี้มาเส้นกลางตรงนี้ก็คือความกว้างของตัวคิ้วนะคะ จะอยู่ที่ 5.6 นะคะ 5.6 นะ สองข้างเลย เราวัดจากข้างนี้มาตรงกลาง 5.6 ตรงนี้ค่ะ ช่องตรงกลางตรงนี้เป็นสันจมูกเนาะ ที่เราเว้นเอาไว้ นี่ก็คือสันจมูก อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นหัวคิ้วของทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หางคิ้วนะคะ ส่วนตรงจุดโก่งนะคะ จะเป็น 3.5 นะคะ ก็คือเส้นจางๆตรงนี้เอาไว้วาดทรงเนาะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราวาดทรงคิ้วลงไปแล้วนะคะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะวาดตัวอย่างให้ดู1คู่นะคะ แล้วก็เผื่อใครๆจะเอาไปทำตามเนาะ แล้วเดี๋ยวมี pattern แจกนะคะ เขียน pattern แจกไว้ในเพจ Facebook ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามเอานะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดู2ทรงนะคะ ทรงแรกนี่ก็จะเป็นทรงแบบว่าเอเชียนิดนึงเนาะ จะไม่โก่งมากนะคะ ส่วนทรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ายุโรปนิดนึง เป็นฝอนิดนึง ซึ่ง2ทรงนี้นะคะ เป็นทรงที่ มาตรฐานเนาะแล้วก็เอาไว้ใช้ฝึกได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หนังแต่ละคนที่มีเนาะอาจจะไม่เท่ากันดังนั้นนะคะ ลองดูว่าแผ่นหนังของตัวเองมีความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลองวาดให้มันพอดีกับหนังเพื่อที่เราจะได้ฝึกแล้วก็ใช้พื้นที่ของหนังให้ได้แบบว่าคุ้มค่าเนาะอันนี้นะคะก็มาดูกันนะ จริงๆแล้วสองทรงนี้ค่ะ หัวคิ้วแล้วก็ตัวคิ้วขนาดเขาเท่ากันเนาะแต่ว่าต่างกันที่จุดโก่งนะคะ จุดโก่งก็คือตรงนี้ตรงจุด 3.5 เซนนะคะ ที่อีฟแจ้งเมื่อกี้เนาะก็อันนี้นะคะจุดโก่งเขาจะอยู่ตรง วัดจากตรงเส้นฐานนะคะ ขึ้นมา 5 มิลนะคะ ขึ้นมา 5 มิลเดี๋ยวอีฟวัดให้ดูนะคะ อันนี้เขาวัดขึ้นมาจากเส้นฐาน 5 มิลนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะนี่เห็นไหม5 มิลนะคะ ตัวของความอ้วนของคิ้วนะคะ อันนี้ก็คือ 7 มิลนะคะ จุดโก่งของเขาอยู่ที่ 7 มิลนะคะ ประมาณ 7 มิลเนาะแล้วก็ข้างบนนี่ก็จะมีที่ว่างเหลือประมาณ 2-3 มิลนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเขาสูงขึ้นไปเส้นบนเลยเส้นขอบเลยนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7 มิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณ 7 มิลเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะ ลองวัดดูกัน
ไม่ค่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้